สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วค่ะกับดีเจต้นน้ำเชิญยิ้ม พากินพาเที่ยวพาชมพาเพลินพาเม้ามอย วันนี้พามาเม้ามอยพามาเที่ยวที่ไหนกันคะเนี่ย โอ้โห วันนี้เราอยู่ที่ซีคอนบางแค ซีคอนบางแคค่ะคุณผู้ชมนะคะ และวันนี้ค่ะที่ห้างซีคอนบางแคค่ะ เขาจัดงาน เกี่ยวกับเมืองเหนือ จะเป็นอย่างไรเนี่ย เดี๋ยวตามมาเลยค่ะตามมาเลยค่ะมเทวีนะคะ ราชนารีสามนคร เป็นอย่างไรเดี๋ยวตามมาชมกันนะคะคุณผู้ชมค่ะภาพบรรยากาศวันนี้กับพาเที่ยวโดยดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มค่ะ มาเลยค่ะ ตามมาเลย ค่ะและตอนนี้นะคะ ก็จะมีขบวนนะคะ ยิ่งใหญ่มากๆเลยทีเดียวค่ะโอ้ห้างซีคอนบางแค นะคะจัดงานเป็นงานของชาวเหนือ ศิลปะวัฒนธรรมของทางภาคเหนือค่ะคุณผู้ชมค่ะ และตอนนี้หนูดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มจะพาคุณผู้ชมมาชมนะคะ พามาเที่ยวที่ห้างซีคอนบางแคกันค่ะ งานหมดวันที่ 31 นะคะ 31 มีนาค่ะมาเที่ยวกันได้เลย ตอนนี้มาชมขบวนแห่ค่ะ ประเพณีของชาวเหนือเป็นอย่างไรกันบ้าง ตามมาเลยค่ะ โดยเฉพาะคนหน้านี่หล่อมากคุณผู้ชม ละลามาก เดินไปแล้วค่ะ หล่อจังเลยค่ะคุณผู้ชม เฮ้ยน้องยิ้มด้วย คนแก่นะกระชุ่มกระชวย หนุ่มๆยิ้มให้ค่ะ หนักใจมาก ตอนนี้ชมขบวนแห่กันนะคะ ถามหน่อยนะคะนี่กำลังจะแห่อะไรคะ
ขบวนย้ายเมืองอะ
ขบวนย้ายเมืองนะคะ
อ๋ออิงประวัติศาสตร์
ไปตั้งเมืองใหม่ที่
อย่า
หริภุญชัยที่ลำพูน
ก็คือเป็นเหมือน อิงตามประวัติศาสตร์ที่เขาแห่กันย้ายเมืองว่าเขาต้องมีพิธีของเขาแบบ ประมาณนี้
เริ่มแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ นี่เดี๋ยวเราไปถามเขาดีกว่าว่าเขาแห่อะไรกัน เดี๋ยวมาถามกันดีกว่า อันนี้เป็นขบวนแห่อะไรคะลูก
เป็นแห่อิงตามประวัติศาสตร์ครับว่าประเพณีย้ายเมืองครับ
ชมกันเลยค่ะ
เวียงฮอดหน้าด่านเวียงฮอดสองแม่ มันเพียงแต่ ปากแต่ ใน มิตรไมตรี มีมาทั่วดาว จุกเจ้าเหล่าเต้า อมรอยู่สูงอมรนครหริภุญชัย จุกเจ้าเหล่าเต้า อมรอยู่สูง อมรนครหริภุญ สมัยล้านนา พญายีมา สืบพญาบังราย ทศนเขตกเกตแผ่ขยายหัวเมืองแม่นแคว้นน้อยใหญ่ หอมไว้สถาปนาลูกหลานในมอน สืบ กันมา อาณาจักรล้านนา เจ้าพญามังรายกล่าว พญา เก็บข้าใส่เมืองเอาไว้ คนลือคนยอ คนลาวคนเขินคนไทยได้อยู่ ผมใจห่วง มุนตา ดังทิพย์วิมานแดนสวรรค์ล้านนา ขอเตชะเตเทวาปันปอน สุขสโมสรนครหริภุญชัย สมัยล้านนา พญายีมา สืบพญาบังราย ทศนเขตกเกตแผ่ขยายหัวเมืองแม่นแคว้นน้อยใหญ่ หอมไว้สถาปนา ลูกหลานในมอน สืบก่อนกันมา อาณาจักรล้านนา เจ้าพญามังรายกล่าว พญา เก็บข้าใส่เมืองเอาไว้ คนลือคนยอ คนลาวคนเขินคน ไทยได้อยู่ หงไฟ ห่วงวิปุญญา ดังทิพย์วิมานแดนสวรรค์ล้านนา ขอเดชะเทพเทวาปันพร สุขสโมสรนครหริภุญชัย ขอบูชาพระแม่จามเทวี ขอสุมาลี จากหริภุญชัย และนี่คือขบวนยาตราของพระนางเจ้าจามเทวีเมื่อ 1,300 ปีที่แล้วนะครับโดยทีมงานแอวตลาดกาดมัวบ้านม่อนฝ้ายและซีคอนปรบมือดังๆครับ เรียนเชิญท่านอาจารย์รำพัฒน์โกดแก้วพร้อมกับอาจารย์ดร.เพ็ญสุภาสุขตะนะครับได้ให้เกียรติถ่ายรูปนะครับกับขบวน ยาตราของพระนางเจ้าจามเทวีครับ ขอยาความดันหน่อย อ๋อ เพลงที่ เล่นให้ฟังตะกี้ ใช้เครื่องดนตรีอันนี้เรียกว่า ปีแน แนเป็นภาษาเมืองเหนือหมายถึงเลง
ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่คือภาพบรรยากาศในงานวันนี้ที่หนูดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มพาคุณผู้ชมมาชมกันนะคะสำหรับคลิปหน้าพากินพาเที่ยวพาชมพาเพลินเมาท์มอยกับใครที่ไหนในช่องดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มก็อย่าลืมติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชมคะติดตามช่องเราด้วยนะไม่ว่าจะเป็นช่องสีฟ้าสีแดงแล้วก็สีดำทุกช่องเลยนะโอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ โอเค